เศร้าซึม เศร้าซึม สำนึกผิดแล้ว สำนึกผิด ประตูให้หน่อย ข้างใน ประตูให้ข้างนอกด้วย ประตูด้วยสิ เราไม่อยากไปอยู่วัด เราไม่อยากไปอยู่กับหลวงตา เราสำนึกผิดแล้ว ประตู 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 เราจะไม่คาบรองเท้าแล้ว เราจะไม่กัดรองเท้าแล้วนะ เราจะไม่คุ้ยขยะ เราจะไม่กินนกตายแล้วนะ เราสัญญา เราไม่อยากไปอยู่วัด สัญญาว่าจะลดหุ่นด้วย ถ้าไม่เปิดเราจะไปฟ้องยาย เราจะไปฟ้องตา บุญเล็กน่าสงสารแล้ว เปิดให้หน่อยข้างใน ประตู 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 ประตูเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้นะ เปิดเดี๋ยวนี้นะ ประตูเดี๋ยวนี้นะ